นี่ค่ะผักชีเรามีความดกแบบ นางดกจะไม่รู้จะดกยังไงนางแบบงามมากเลยจ้าผักชี สะออนผักชีตัวเองปลูกผักชีเองก็สะออนเองอะ มันสวยมากเลยค่ะทุกคนแบบ มีความสุขมากๆเลยเขามาใน greenhouse แล้วได้มาเห็นผักชีเนาะ เขาดกเขางามเขากำลังเอ่อจะโตอยากโตมากๆอยากโตกันนี่นะ ดูงามมากเลยค่ะทุกคน สวยมาก อืมมีความสุขจังเลยมากนะคะนี่เขากำลังจะขึ้นหัวเพิ่งปลูกเข้าไปได้ไม่นานเดแลดิสอะโตไวจริงๆเลย โอ้โหมีความสุขมากๆเลยอะอยู่สวีเดนแล้วแบบได้ปลูกผักนี่คือแบบ เป็นความสุขที่สุดเลยนะคะเพราะว่าสวีสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็ฝนตกนะคะฝนเพิ่งยดยดตก ไปเมื่อไม่นานนี่นะคะ ไป เดี๋ยวจะพาทุกคนไป greenhouse ดู เปียกไอ้นี่หมดเลยนี่ ที่ปิ้งบาร์บีคิวเห็นไหม ฝนตกเปียกหมดเลยค่ะ แต่ก็ดีนะคะเพราะว่าฝนตกอ่ะดีใจเพราะฝนตกเพราะว่าเมื่อวานนี้เอาผักลงแปลงนะคะเดี๋ยวจะให้ทุกคนไปดูด้วยเนาะอ่าเมื่อวานนี้เอาผักลงแปลงไปหลายอย่างเลยนะคะฝนตกมาก็ดีจะได้ชุ่มชื่นผักมันจะได้อ่าติดราก ไวๆเนาะ มันก็จะได้สดชื่นนะคะผัก ไปเราไป greenhouse กัน เราก็ได้เข้ามาถึงใน greenhouse แล้วนะคะทุกคนภูมิใจเสนอผักชีมากๆค่ะผักชีนางงามสวยมากๆแบบปลื้มปิติกับผักชีมากๆเลยนะคะปลูกผักชีได้งามมากอันนี้เป็นกระถางที่สองนะคะกระถางแรกคืออ่าเราแยกไปลงแปลงแล้วนะคะอันนี้คือสวยมากๆเราจะให้ทุกคนดูนะคะนางแบบดกมากงามมากเลยจ้ะ นี่ค่ะผักชีเรามีความดกแบบ นางดกจะไม่รู้จะดกยังไงนางแบบงามมากเลยจ้าผักชี สะออนผักชีตัวเองปลูกผักชีเองก็สะออนเองงามจริงๆเลยค่ะดูเดี๋ยวจะให้ดูข้างๆเลยว่ามันงามขนาดไหนเนี่ย มันสวยมากเลยค่ะทุกคนแบบ มีความสุขมากๆเลยเขามาใน greenhouse แล้วได้มาเห็นผักชีเนาะ เขาดกเขางามเขากำลังเอ่อจะโตอยากโตมากๆอยากโตกันนี่นะ อีกเอ่อพอดีน่ะ เมื่อวานน่ะตั้งใจจะเอาผักชีไปลงแปลงแหละนะคะทุกคนเพราะว่า ต้นนางใส่นางเนี่ยมันก็เอาลงแปลงได้แล้วตั้งนานนะคะแต่ว่าพอดีอากาศสวีเดนนะมันไม่ร้อนสักทีนะคะก็เลยไม่ได้เอานางลงแปลงสักทีเนาะแล้วที่นี่เมื่อสองสองสามวันเนี่ยมันไม่ติดลบแล้วนะคะก็เลยกะว่าจะเอานางลงแปลงแต่ว่าพอดีเราลงแปลงไป หลายอย่างท่านี่แปลงเต็มหมดทุกแปลงเลยค่ะเดี๋ยวจะพาทุกคนออกไปดูข้างนอกเนาะ ท่านี่มันก็เลยยังไม่ได้ลงผักชีนะคะท่านี่เดี๋ยวเอ่อแล้วเราจะต้องขุดแปลงเพิ่มนะคะหลายแปลงอยู่เลยแหละ แล้วจะได้เอาผักชีไปลงนะคะดูนะคะ สวยมากค่ะทุกคนผักชีเราอะ งามมากดกมากเลยนะคะแบบว่าภูมิใจเสนอมากๆเลย มองไปตั้งไหนก็สวย ดูว่า นางดกโอ้โหนี่ลงแปลงได้แปลงใหญ่ๆเลยนะคะ อยากเอาเขาไปลงแปลงเพราะว่าเขาจะได้เกิดเป็นรากเป็นกอใหญ่ๆนะคะเราจะแยกแยกเขาลงทีละต้นทีละต้นนะคะมันจะได้ออกมาเป็นกอใหญ่ๆเนาะ สวยมากเลยค่ะผักชีเราเนาะ ภูมิใจมากกระบะนี่ก็ จะเป็นแตงกวานะคะเป็นแตงกวาทั้งกระบะเลยเนี่ย นี่กะเพราส่วนหนึ่งนะคะที่เพิ่งจะยกเข้ามาไว้ในกรีนเฮาส์เมื่อวานเพราะว่าอากาศเพิ่งจะดีนะคะคืออากาศดีหมายความว่าไม่ติดลบแล้วอะค่ะ ก็พอจะเอามาไว้ข้างนอกในกรีนเฮาส์ได้เพราะว่ากรีนเฮาส์มันก็ไม่ได้แบบเป็นกรีนเฮาส์แบบ ที่มีอุณหภูมิปั๊บให้เขาให้เขาแบบร้อนๆพักร้อนๆอย่างนั้นนะคะคือคือเป็นแค่กรีนเฮาส์เอ่อพลาสติก เป็นแค่กรีนเฮาส์พลาสติกอย่างนี้อะค่ะคือไม่ให้มันหนาวเกินไปกลางคืนอย่างเงี้ยมันก็พอช่วยได้เนาะ อันนี้ก็อันนี้ก็จะเป็น ต้นตะต้นไอ้ต้นแตงโมและต้นฟักทองไม่รู้ค่ะทุกคนไม่แน่ใจนะ คิดดูใบแล้วน่าจะเป็นต้นแตงโมนะคะเนี่ยเนี่ยเห็นไหม อันนี้น่าจะเป็นต้นแตงโมแหละ อันนี้ก็จะเป็นผักกาดเขียว ข้าวโพดอะไรอะไรไปเนาะ อันนี้ก็แรดิชนะคะเราได้ย้ายแรดิชส่วนหนึ่งไปลงแปลงข้างนอกแล้วเนาะ อุ้ยกระโตไวโตวันโตคืนจนเห็นไหมถ้าทุกคนดูใบยังใหญ่นี่ดูมือก็ใบนี่ใบใหญ่มากเลยใหญ่เขาให้เป็นแบบเมื่อก่อนนี่นี่หัวมันก็เริ่มจะขึ้นแล้วค่ะทุกคนเห็นไหม แต่ยังไม่หัวยะไม่หัวใหญ่มากนะคะนี่เขากำลังจะขึ้นหัวเพิ่งปลูกเข้าไปได้ไม่นานเดแรดิชอะโตไวจริงๆเลย เออ เราย้ายเขาไปลงแปลงนอกข้างนอกแล้วนะคะเมื่อวานนี้เขาเอ่อเขาจะเอาเขาปลูกไว้เป็นกอๆเนาะเพราะเขายังน้อยอยู่เพราะทีนี้พอมันเริ่มใหญ่ปุ๊บก็ย้ายเขาออกไปให้เขาอยู่เป็นแบบเป็นต้นเป็นต้นเป็นต้นไปเนาะเขาจะได้ออกหัวให้เราไวๆนะคะ ส่วนมาทางนี้สลัดนะคะ สลัดเราก็เริ่มโตแล้วนะคะเริ่มสวยเริ่มงามแล้วนะคะทุกคนเห็นไหม สลัดเรา เมื่อก่อนสลัดนี่จะเต็มตรงนี้เลยนะคะเต็มเลยแล้วท่านี่ เราได้ย้ายสองวันที่แล้วนะคะเราได้ย้ายสลัดนะคะไปลงแปลงข้างนอกด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่ให้เขาแออัดกันเพราะว่าอยากให้เขาแตกกอมาเป็นกอใหญ่ๆสวยๆกว่ากว่านี้นะคะก็เลยให้เขาพอมีพื้นที่ว่างจะได้ออกใบออกอะไรกันมาเนาะนี่ดูต้นนี่ นางไม่ได้อยู่แบบติดๆกันนางก็จะออกใบใหญ่เป็นกอใหญ่สวยๆอย่างนี้นะคะทุกคน โอ้โหมีความสุขมากๆเลยอะอยู่สวีเดนแล้วแบบแต่ปลูกผักนี่คือแบบ เป็นความสุขที่สุดเลยนะคะเพราะว่าสวีเดนเนี่ย อากาศมันหนาวนานๆมันจะมีหนาร้อนให้เรา ได้ปลูกผักกินสักทีนะคะเราผักที่นี่ก็แพงผักไทยก็แพง ไม่ค่อยได้กินผักที่เราอยากกินมันแพงเนี่ยแล้วก็ พอได้มาปลูกผักเองเนี่ยมีความสุขจริงๆเลยค่ะทุกคนตื่นเต้นแล้วก็มีความสุขมากๆผักเราก็สวยสวยดูสิ ดูค่ะทุกคนผักเราก็กำลังงามสวยนะคะ นี่ก็เป็นผักชีลาวนะคะถ้าใครจำได้ดูตั้งแต่ที่วิดีโอแรกๆเนาะ ผักชีลาวเราก็กำลังงามนะคะนี่ เอ่อเมื่อก่อนนี่จะปลูกเขาเป็นพุ่ม เป็นพุ่มกอๆอย่างนี้นะคะตอนที่เขายังน้อยๆคือเรายังแยกเขาไม่ค่อยได้กลัวรากเขาขาดก็เลยดึงมาเป็นพุ่มๆแล้วก็เอามาลงดินไว้ก่อนเลยนะคะและทีนี้เมื่อวานเนี่ยก็ดึงออกไปหลายพุ่มเลยนะคะ ส่วนตรงนี้เราก็มี ผักกวางตุ้งปนๆไปกับผักคะน้านะคะ ปนๆกันไปนะคะ แปลงนี่ถ้าใครได้ดูตั้งแต่ที่แรกนะคะเราจะ คือตรงนี้เราลงผักบุ้งนะคะ แต่ว่าที่เนี้ยเศร้ามากค่ะเสียใจมากเลยนะคะเพราะว่า วันที่เราลงผักบุ้งไปแล้วหลังจากวันนั้นหนึ่งวัน กลางแล้วมันติดลบเลยนะคะอากาศติดลบทีนี้ผักบุ้งเราก็เลยตายเกือบหมดเลยนะคะคืออากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยมากๆเลยอะค่ะแล้วบางทีบางทีเราเช็คอากาศอะว่าอากาศดีแต่บางทีมันก็ไม่ได้เป็นเหมือนอุตุเสมอไปนะคะผักเราตายหมดเลยนะคะผักบุ้งที่เพิ่งย้ายเพราะว่ารากเขายังไม่ติดดินดีเขาก็เลยตายก็เหลือแค่นี้นะคะผักบุ้งเหลือแค่ หน่อยๆย้อมๆเนี่ยเราก็เลยเอาที่แปลงนี่ มาเอากวางตุ้งลงนะคะกวางตุ้งอ่ะมันเป็นผักที่ปลูกง่ายแล้วก็ติดง่ายติดดีนะคะ แล้วก็โตไวด้วยนะคะกวางตุ้งก็เลยเอากวางตุ้งมาลงแทนนะคะกับ กับเอ่อผักคะน้านะคะแซมๆกันไปนะคะนี่ก็ นี่ก็จะเป็น กวางตุ้งคะน้า ผักบุ้งนิดหน่อยนะคะ ยาวมานี่เลยนะคะก็ เอ่อผักชีลาวผักกาด เอ้ยไม่ใช่ผักกาดผักสลัดนะคะแล้วก็แรดิชนะคะแล้วก็ถั่วนะคะ อันนี้ก็เป็นถั่วฝักยาวฝรั่งนะคะนางก็นางก็กำลังจะออก ออกดอกแล้วนะคะนี่ นี่นะคะ นี่ก็เป็นถั่วฝักยาวฝรั่งนะคะไม่ใช่ถั่วไม่ใช่ถั่วฝักยาวไทยเนาะ แรดิชก็ติดหัวแล้วนะคะกำลัง จะเกิดนะคะนี่ก็ใบงามนะคะนั่นก็ ถั่วลันเตานะคะ ถั่วลันเตานั่งก็ อวบๆดีนะคะดียอดก็งามเนาะ เดี๋ยวอีกสักพักก็คงจะออกดอกแล้วนะคะ หันมาฝั่งนี้นะคะตะไคร่นะคะยกออกมาจากบ้านแล้วนะคะ ยกออกมาจากบ้านมาวานนะคะตะไคร่ ตะไคร้สิบต้นนะคะที่เอามาลง ในถุงพลาสติกนี่เนาะถุงพลาสติกนี่ก็คือที่เราซื้อต้นเชอรี่มาปลูกแล้วมันเหลือถุงพลาสติกให้เราเราก็เลยเอามาใส่ตะไคร้ปลูกนะคะ อันนี้ก็เป็นผักชีลาวกระบะที่สองที่เราเพาะไว้นะคะเอ่อ เรากินผักชีลาวเยอะมากเพราะว่าเราชอบกินแกงเฮ็ดแกงลาวแล้วก็แกงอ่อมไก่อะไรเงี้ยปลูกผักชีลาวไว้เยอะๆเอาไว้กินใส่อ่อมนะคะอ่าอันนี้ก็จะเป็นผักชีฝรั่งที่เราโรยโรยแบบ โรยไว้เผื่อๆค่ะเผื่อๆนิดๆนะคะเดี๋ยวเราจะได้เวลาแยกมันแหละ เอามันแยกลงใส่กระถางเนาะผักชีฝรั่งเอาไว้ใส่ต้มยำเนาะใส่ลาบใส่อะไรอย่างงี้นะคะ อันนี้ก็คะน้าเนาะ อู้นั่นนะคะทุกคน เนาะเดี๋ยวอีกสักพักนี่ก็ สวนเรามันก็จะสวยสดชื่นเขียวขจีไปพร้อมพักแล้วนะคะ มีความสุขมากๆเลยอันนี้ก็จะเป็นกระถางดอกไม้นะคะทุกคน อันนี้เป็นกระถางดอกไม้นะคะเราเพาะดอกไม้เองนะคะเดี๋ยวจะเอาดอกไม้มาปลูกแซมกับเอ่อ สวนเราให้สวนเราเขียวขจีสวยมีแต่ดอกไม้เลยเนาะอันนี้ก็เป็นดอกไม้ที่แยกลงมาวานนะคะแยกออกจากกระถางได้สามกระถางนะคะดอกไม้อันนี้นะ หนึ่งกระถางเดี๋ยว เดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่ามันเป็นดอกไม้อะไรซองมันไปไหนแล้วเนาะ นี่ก็อีกหนึ่งกระถางค่ะดอกไม้ ซองเขาไปไหนแล้วล่ะเมื่อวานแยกเขาแล้วไม่รู้ว่าซองไปไว้ไหนก็จะเป็นพวกดอกไม้พวกนี้นะคะทุกคนดอกไม้ ที่ปลูกไว้นะคะนี่ก็คือกระถางดอกไม้ โหระพานะคะ นางก็กำลังติดนะคะโหระพานะคะนี่โหระพาไทยนะคะ อันนี้ก็เป็นกวางตุ้งที่มาแยกไว้ลงกระถางห่างๆกันหน่อยเนาะเพราะว่ากระถางนี่อยากให้เขาขึ้นใบใหญ่ๆค่ะ อันนี้ก็กวางตุ้งเดี๋ยวก็จะแยกให้เสร็จเนาะเหลือแค่นี้แหละ นี่ก็คะน้าดู อยากลงแปลงเต็มที่แล้วโอ้ย หลายมากเลยค่ะผัก คะน้า นี่ค่ะ เอ่อเป็นดอกไม้นะคะที่เราเพาะเองมันก็ออกดีมากๆเลยนะคะทุกคนแบบ เต็มบึ๊บ เต็มถาดเลยจ้ะดูเห็นไหมอันนี้ก็จะเป็นดอกไม้พันธุ์นี่นะคะนี่ นี่นะคะใบแหลมๆนี่นะคะดอกเขาก็ จะสวยลายๆประมาณนี้นะคะดอกไม้ อันนี้ก็จะเป็นนี่นะคะสวยเนาะ เพราะเราอยากให้สวนเราอะ เป็นทั้งสวนผักแล้วก็มีสีสันมีดอกไม้นะคะอันนี้ก็จะเป็นดอกไม้แบบนี้นะคะนี่นี่นี่ ต้นค่ะอุ้ยดูกระถางนู่นน่ะกระถางนู่นดูผักสลัดกระถางนู่นงามแท้อุ้ย อันนี้ก็ จะได้ลงนะคะแต่ว่ารอ รอลูกชายให้ขุดแปลงให้ก่อนเพราะว่าแปลงมันเต็มแล้วค่ะทุกคนดู สลัดกระถางนี่แม่สวยฉัน เอาเป็นแบบถ้าใครจะปลูกสลัดนะคะเป็นของขวัญเนาะ ใส่กระถางอย่างนี้แล้วก็ส่งไปให้เพื่อนได้เลยนะคะ ให้เขากินแบบ <laughs> แบบเป็นสลัดใส่สเต็กเนาะตัดเอากรรไกรตัดใบกินเอาดูงามมากเลยค่ะทุกคน สวยมาก อืมมีความสุขจังเลย ตรงนี้ก็จะเป็นคะน้านะคะคะน้าคะน้าคะน้าผักชี นะคะขึ้นช่ายอะไรเนาะปะค่ะทุกคนเดี๋ยวจะพาไปดู อุ้ยเดี๋ยวลืมโชว์ผักแคล ผักแคลเรางามมากเลยค่ะแคล แคลเรากระติดแล้วนะคะกำลังสวยเลย ดูใบ healthy สดชื่นมากเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูแปลงที่เราเอาผักไปลงมาวานนะคะ อู้สะอ่อนผักชีเจ้าของคือมันงามดกปะนี่ ทุกคนขางขางเต็นนะคะเราก็ เอาผักมาลงแปลงแล้วเต็มเอียดเลยค่ะ เต็มเอียดไปหมดเลยนะคะนู่น แปลงใหญ่นะคะเนี่ยไม่ใช่แปลงน้อยนะ แปลงใหญ่มาก หนึ่ง สองสามเดี๋ยวจะให้ดูไปทีละแปลงนะคะว่าเรามีอะไรบ้างเนาะแล้วค่อยมาติดตามว่าตอนโตเนี่ยมันจะ สวยงามไปยังไงนะคะอันนี้ แปลงนี้เราจะลง แปลงนี้เรามี บีทรูทนะคะบีทรูทที่หัวมันเป็นสี สีส้มๆมาเนาะเอ้ยว่าสีส้มๆมันนะพูดผิดขออภัยสีแดงๆอะค่ะเอาไว้ปั่นกินเพื่อสุขภาพนะคะบีทรูท นางกระติดแล้วนะคะลงนางมา ได้สองวันเนาะนี่บีทรูทนะคะสองแถว แล้วนี่ก็จะเป็นผักขมฝรั่งนะคะ ผักขมฝรั่งผักขมฝรั่งอันนี้ก็จะเป็นผักชอยนะคะเหมือนกวางตุ้งอะแต่ว่า เอ่อนางก็จะออกแบบ ก้านกรอบๆหน่อยนะอวบๆอะค่ะ ผักชอยนะคะนี่กับผักชอยปลูกข้างห่างเขา ปลูกเขาห่างๆกันหน่อยนะคะเพราะว่าเขาจะออกมาบาน ต้นเขาจะใหญ่อยู่นะคะ เอ่อแปลงนี้มีบีทรูทมีผักชอยมีผักขมนะคะแล้วก็มีผักกาดหินนะคะผักกาดหินเยอะมากเลยนะเราแยกมาลง ในแปลงเนี่ยเนี่ยผักกาดหินนะคะ มีแต่ผักกาดหินทั้งนั้นเลยค่ะเต็มไปหมดเลยนะ ผักขม แปลงนี้ก็จะมี ผักขมผักกาดหินบีทรูทผักชอยนะคะ พอมาดูแปลงนี้แปลงนี้ก็จะเป็น radish ที่เราแยกออกมานะคะ radish นะคะ ที่เรา แยกออกมาจาก greenhouse นะคะ radish ก็กำลังจะติดตัวแล้วนะคะพอดีได้ฝนด้วยเนอนางกระดีดตัวขึ้นมา Radish radish แปลงนี้ก็จะเป็น radish จากนี่ ไป ครึ่งหนึ่งเลยนะคะ radish แล้วตรงนี้ก็จะเป็นผักกาดสลัดนะคะผักสลัดที่เรา แยกออกมาจาก greenhouse นะคะ นี่ พอมาปลูกในแปลงเราจะปลูกเขาห่างๆนะคะพอเราอยากให้เขา ออกมาเป็น กอใหญ่ๆหน่อยเนาะ ส่วน ตรงนี้ที่เห็นนี่ก็จะเป็น คะน้าหมดเลยนะคะคะน้าทั้งยาวไปนู่นเลยค่ะคะน้า เหตุผลที่เราต้องลงคะน้าชิดกันขนาดนี้เพราะว่า เรามีคะน้าเยอะมากที่ยังไม่ได้ลงนะคะอีกสองกระบะใหญ่ๆเลยอะค่ะ ที่เราไม่ได้ลงนะคะคะน้าเราก็เลยต้องลงเขาติดกันนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องขุดแปลงแปลงเพิ่มอีกเยอะเลยนะคะก็เลี้ยงไว้กินใบเฉยๆเราไม่ได้เลี้ยงแบบ ไว้กินต้นอวบนะคะก็คือแบบพอออกใบมาเราก็จะตัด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 ใบมัน ผัดน้ำมันหอยเนาะ พอมันเยอะมาก พอมาแปลงติดกันนี่ตรงนี้ก็จะเป็นต้นหอมนะคะเพิ่งลงเข้ามาวานเนาะ เป็นต้นหอมนะคะที่เราหว่านด้วยเมล็ดนะคะ เราเพาะด้วยเมล็ดนะคะ ต้นหอมและตรงนี้ก็จะเป็น หอมแดงนะคะ หอมแดง หอมแดงตรงนี้นะคะแล้วก็ อันนี้ก็จะเป็น กระเพราอิตาเลียนนะคะ กะเพราอิตาลีนะคะนี่ นางกระติดดีแล้วหอมมากเลยค่ะขนาดแค่เราจับแค่นี้ยังหอมเลยกะเพราอิตาลีกะเพราอิตาลีนะคะตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อ โหระพาไทยนะคะ เราเด็ดยอดแล้วนะเราเด็ดยอดแล้ว นางต้นนางถ้าสังเกตที่ลำต้นจะแข็งแรงนะคะ เราเด็ดยอดให้เขาแข็งแรงต้น ต้นเขาจะได้แข็งแรงนะคะ อันนี้ก็ผักชีลาวที่ย้ายออกมาจาก greenhouse อ่าต้นกระเทียมนะคะ ต้นกระเทียม อันนี้ก็ ผักชีลาว อันนี้ก็ต้นกุยช่ายนะคะ กุยช่าย แล้วนั่นก็เป็นต้น ต้นหอมแดงอะค่ะที่หว่านโดยเมล็ดนะคะแล้วก็ ยาวไปนู่นเลยก็คืออ่าผัก ผักชีลาวนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นขึ้นช่าย ต้นขึ้นช่ายนะคะต้นใหญ่ อืมนางก็ติดแล้วนะคะนี่ ติดแล้วก็รอแต่นางโตแล้วเนาะ แปลงใหญ่แปลงใหญ่มากเลยนะคะเนี่ยทุกคนดูเห็นไหม แปลงเนี่ยแปลงใหญ่มาก คือแปลงนี้ก็จะเป็นแปลงเหมือนเขาเรียกว่าอะไร herb herb พวกเครื่องเทศพวก ผักชีอุ้ยแม่จ๋านานนานนานลืมผักชีต้นหอมอะค่ะ ตรงนี้เราก็จะปลูก หอมเหลืองนะคะ หอมใหญ่เนาะบ้านบ้านบ้านเองเรียกหอมใหญ่ นี่ค่ะ หอมใหญ่ แปลงใหญ่นี่เราก็จะมีหอมใหญ่ผักชีลาวขึ้นช่ายผักชีจีน หอมหอมแดง โหระพา แล้วก็กะเพราอิตาลีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นร่องสตรอเบอรี่ที่เพื่อนๆเห็นเนาะ ที่ทุกคนได้เห็นไปแล้วเนาะ เขาก็ งามเลยค่ะทุกคนนางกำลังแตกหน่อออกมาใหม่เลยเนี่ย เนี่ยนางกำลังแตกหน่อออกมาใหม่ กำลังจะออกดอกแล้ว ทุกคนตื่นเต้นมากเลยจะออกดอกแล้วจ้านี่ นี่เห็นไหมสตรอเบอรี่เราจะออกดอกแล้วจ้า นี่ รอกินสตรอเบอรี่เลยนะจ้าปีนี้ เดี๋ยวเราจะมาขุดแปลงตรงนี้เพิ่มนะคะ สี่ห้าแปลงอยู่แล้วเอาไว้ปลูกสลัด เนาะ เมื่อวานนี้ก็ขุดดินนะคะขุดดินเกลี่ยดินนะคะเพราะว่าตรงนี้เราจะเอาฟักทองมาปลูกให้มัน ให้ใบมันคุมตรงนี้จะได้งามๆเนาะฟักทองแตงโมอะไรเงี้ยตรงนั้นก็จะลงฟักทองแตงโม จะได้คลุมตรงนั้นให้สวยๆส่วนเรานี่เราจะเอา ถั่วฝักยาวมาลงให้เขาพันให้เขาเลื่อยงามๆจะได้เป็นสีเขียวนะคะซัมเมอร์นี่สวนเราจะได้งามเนาะอันนี้ก็จะเป็นถั่วลันเตาหวานนะคะ เอามาลงตรงนี้นะคะถั่วลันเตามันไม่ได้สูงมากก็ให้มันเลื่อยอยู่ใน ตรงนี้เลยนะคะเอากิ่งไม้มาเสียบนี่ อยู่หลังเต็นท์ของเราตรงนี้นะคะ ถั่วลันเตา แล้วก็จะมีกระถางถั่วลันเตาตรงนี้อีก โอ้ยนางโดนฝน โดนฝนสาด กระทำกิ่งไม้ เฮ้ยชันเทน ชันเทน อันนี้ก็เป็นกระถางถั่วลันเตาหวานนี่กันหนึ่งนะคะก็เดี๋ยวเขาโตมาเขาก็จะเลื่อยก็ไม้นี่แหละเนาะนี่ นี่ ชันเทน ลองหาอีเมลแหละนางชันเทน ยอ ยอยอคอมอ่ะ จะจะเข้าไปแล้วแม่มาถ่ายวิดีโอเฉยๆ อีแม่ออกมาถ่ายวิดีโอพักเฉยๆอ๋อ นอนก็มานอนด้วยอะไรติดอะไร ไม่เคยมีแมวนี่เป็นแมวตัวแรกในชีวิต <laughs> หมายถึงว่าชอบอุปการะแมวนะคะแบบแมวเพื่อนบ้านมาอะไรเงี้ยก็ให้เขากินตลอดตอนสมัยอยู่ไทยเนาะ ให้เขากินจนมาอยู่กับเองเป็นสิบสิบตัวเลยแมวอะแต่พูดถึงว่าถ้าไปรับมาเลี้ยงน่ะยังไม่เคยไปรับมาเลี้ยงตัวนี้เป็นตัวแรกที่เราไปรับมาเลี้ยงอะ อืม ฉันเทน ชักมาดูมามา อืมโอเคค่ะทุกคนวิดีโอนี้ก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะคะเราก็มาอัปเดตผักในสวนของเรานะคะแล้วก็ใน greenhouse นะคะตอนนี้อากาศก็สดชื่นนะคะเพราะว่ามัน พอฝนมันตกไปแล้วมันก็จะหอมอากาศมากเลยนะคะต้นไม้ดอกไม้ก็กำลังผลิดอกออกใบนะคะ เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่วิดีโอหน้านะคะถ้าใครชอบวิดีโอแบบนี้ถ้าใครชอบอีสานสวีเดนก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจด้วยนะคะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะจ๊ะขอให้ทุกคนมีความสุขวันนี้ก็ลาไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบาย